เอาแล้วทุกคนเออ เอาแล้ว ไป ไปทางไหนระบาดนี่ เออ เอาแล้ว โอ้ยโดนแล้วบ่ได้หมานทุกคนเลย เรียบร้อย ยังแซ่บคือเก่า อืม ครับทักทายสบายดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าว บอลนะ มื้อนี้ เข้าป่าทุกคน ไป เดี๋ยวพาทุกคนไปลุ้นไปเบิ่งนำกันนะเฮาโบอะไรมื้อนี้ทุกคน เนี่ย เดี๋ยวได้แล้วจังเว้านะ นี่ไปเข้าป่าทุกคนเลย ตอนนี้พอไก่อยู่ทางปลายไม้บนมันบ่ลงมาทุกคน ไก่แม่นะ ปักชุกชุมนะ ปุ่มปุ่มตัวนะ ตกเขียวๆพุ่นแหละ ปักชุกชุมนั่นนะ มันงอยอยู่ปลายไม้ปุ่น กันสิย่างออกไปอันก็อย่ามันเห็นนะ สิไปนี่ก็ไปบ่ได้ มีแต่ดังท้ายมันลงก่อนกันเมื่อยท่าแล้วก็จะเข้าลงไปเลย ลงไปใส่มันแล้วก็ตื่นก็เอา บ่ตื่นก็แม่นว่ายิงนะ ตอนนี้สายเติบเลยทุกคน ยังบ่ได้ยังเลยนะ แต่ก็มีหวังว่าสิได้อยู่มื้อนี้ เอาแล้วทุกคนเออ เอาแล้ว ไป ไปทางไหนระบาดนี่ เออ เอาแล้ว เอาแล้วบาทนี้ โอ้ยโดนแล้วบ่ได้หมานทุกคนเลย เรียบร้อย นี่ โอ้งามงาม สวยงามทุกคน โอ้คือว่าบ่ถึกทุกคนเลย โอ้ เข้ามาสองโต้ ป้องอันนั้นพัดไปเฉยนะ มื้อนี้ก็ได้กินน้ำบังก้อยทุกคนจน หาบ่ค่อยได้ถ่ายเลยมื้อนี้ สวยแต่เช้านะ ยิ่งมื้อเช้านี่บ่ถึก ก็เลยบ่ได้ถ่าย มันไก่แถวนี้มันแซ่บนะ ฮะ มันมันทุกคน ปืนนี่ ปืนหาว่ามืดมานแล้วก็ได้ทุกคน แต่ว่าคนนี้ยังมานนะมันก็เลยยังได้อยู่ ไปเลาะไปอีกทุกคนนะ มื้อนี้นี่ มีโอกาสได้ไก่นี่สามโตแล้วตั้งแต่เช้ามานี่นะแต่หาก็ได้ตัวเดียวนี่แหละ อันนี้ก็ใกล้ๆหนึ่งนะระยะ หกเจ็ดเมตร ใกล้สุด ระยะยิงก็คือว่าไก่แห้งทุกคน มัน <coughs> สองโต้บินไปตัวหนึ่งคิดว่ายิงบ่ถึกเลย พ่อจนลืมหดเจ็บขานะ นี่ บ่ฮู้ว่าอ่า ผู้ผู้เคยยิงเพิ่นยิงหลายปานใดแต่ว่าเฮายิงละหลายส่ำนี้นะ เบิ่งสินับให้เบิ่งเนาะสอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปด ยี่สิบ ประมาณยี่สิบห้าลูก ประมาณยี่สิบห้าลูกแล้วได้กินนะ บ่ต้องเสียดายลูกปืนทุกคนเลย คัน บ่ฮอดยี่สิบห้าแหละคือว่ายิงก็บ่ถือ พอกงมาให้ทุกคน กงมาให้ใหญ่นะ เห็นเขากินแน่นอนเดี๋ยว หาโอกาสมานอนเฝ้ากงมาให้ต้นนี้ สัตว์ใหญ่มันเข้านะ มักให้ใหญ่ หกขนาดทุกคนเลย ทางนอกไฟไหม้หมดต่อยาก แต่ว่าอยู่นี่แถวหกนี่ มีใบไม้หล่นน้ำพื้นนี่มัน ได้ยินเสียงมันมากอะ พ่อก็มาให้อีกแล้วทุกคน ไก่มันบินขึ้นเนี่ยกินนี่ ไก่แม่ บ่ค่อยมีรสชาติไปได้มาให้แต่ แต่ว่านกกับเขากินอยู่นะ หล่นเต็มพื้นเลย ลมขนาดทุกคน แต่ว่าไก่มัน บ่อยากคันมันนี่ มันลม ตอนนี้เขานำไก่มาทุกคน มันมาใส่กกมังไห้ใหญ่ที่เขาเว้าหั่นแหละ เดี๋ยวเราจะไปจอบเบิ่งว่ามัน มันกินอยู่บ่อนใดนะ กกมังไห้ใหญ่ ไก่มันออกแล้ว มันบินออกแล้ว ไก่แม่ตัวเดียว บินไปทางห้วยนี่แหละ มื้อนี้ลมแห้งขนาดทุกคน โอ้ โชคดีที่ยังได้ตัวหนึ่งมื้อนี้ หลังจากที่ได้มา ได้ไก่แล้วก็รู้สึกลมก็แห้งๆกว่าเก่าอีกเด้ แต่บิดก็แห้งอยู่ แต่ว่าหลังจากได้อันนี้แห้งๆสัมพายุสิเข้า นี่แหละสาเหตุที่ต่อแถวนี้มันบ่ได้นะมันแป้น มันแป้นเฮาบ่มีบนลี่ไก่มันเข้ามากอะ บ่ทัน ไก่เข้ามาอีกทุกคนเข้ามาในนี้นั้นแนมบ่เห็นมัน แล่นไปบนบินขึ้นนั่น มันบ่ให้สัญญาณเลยแล่นเข้าอย่างเดียวนะไก่กะ บ่มีแบบว่าก๊อกๆแก๊กๆมานะ มีแต่แล่นเข้ามาเลย โอ้ยพลาดอีกเลย สี่ห้าโต้นะมื้อนี้พลาดนะ บ่ถึก หายัง ยังบ่ได้ไง ปอตัวถือน้ำถือข้าวไปนำ
เออเข้าบ่ถือ ยิงยังยิงนก
ยิงไกล
มันบ่ถึกบ่หรือบ่ถึก
ปืนลั่นก่อน กำลังยกขึ้นยกใช้ไก่ให้แล้วมัน คลองเคลื่อนปึ้มเลยบ่ถือซ้ำ โอ้
แต่มันถูกบ่
เออมันคันอยู่ลุมนี่ต่อมันเข่า
ได้เลยเนาะ
โอ้เสียดาย ยิงไก่อีก เมื่อไรบัดนี้ เมื่อและช่วยละ เออ ยังยังจะคันเมื่อละบ่ เออมาสองสองคันเขาเมื่อแล้ว เขากลับเมื่อก่อนทุกคน ยิ่งไกลอีกรอบสุดท้ายแต่ว่า ว่ามันจังหวะคลองเครือกำลังยกใส่ไก่นะ โอ้บ่ได้ต้องเมื่อแป้งก่อน มีปัญหาหลายแหละพลาดหลายโตนะมื้อนี้ อ่ะทุกคน มื้อนี้ก็เฮาก็สิได้เดินทางกลับก่อนทุกคน เดี๋ยวจะเฮ็ดอ่า เมนูตามที่ทุกคนแนะนำเลย ไก่ที่ไก่ต้มน้ำปลา มาเอาเทือนเลยทุกคน มีอันกินแล้วมันนี่ มีอันกินแล้วก็ไก่นี่ก็เดี๋ยวเราจะเฮ็ดคั่วไว้ อืมคิดว่าถึกลูกเดียวถึกหลายลูกอยู่เลย สำหรับเฮาแล้วบ่มีหยังหลาย เส้นทุกคน ขนาดยังบ่ได้ลวกนะนี่ เต็มถ้วยละ มื้อนี้อยู่เฮือนเฮาเฮ็ดข้าวเปียกกินนะก็เลย อ่าต้ม ข้าวเปียกต้มเฟอกินนะ โอ้น้ำนี่เข้มข้นขนาดทุกคน ใส่ไปสีละลายในหมกเผ็ด อืม ใส่มะนาวอีกหน้อยนึง ไก่ก็บ่ได้เฮ็ดกินมื้อนี้ ไก่ต้มน้ำปอกน้ำปลาก็เอาไว้ก่อน เดี๋ยวเรากินข้าวแล้วไปเวียกอีกนะไปหางัวก่อน งัวยังบ่เห็นอยู่ อืมกินเฟอเฮ็ดเอง อืมกะปิ ลูกโดด อืม คน ยกที่สองบัดนี้ ยกที่สองก็เริ่มอืดๆแล้วเด้ ยังแซ่บคือเก่า อืม หอม ฮ้อน สิ้นหัวน้อยเมื่อวาน รอบท้องนี่เส้นเส้นเฟอกับเส้นข้าวเปียก ร่วมกันเลย อยู่ในเฮือนนี่ก็เจ้าเฮ็ด เฟอแซ่บทุกคน โดนๆเฮ็ดกินเทื่อหนึ่ง เฮาก็สิเฮ็ดคั่วไก่ไว้ทุกคน เดี๋ยวเฮาจะเฮ็ดไก่ ต้มน้ำปลาสูตรที่ เอฟ ซี แนะนำมาละ ลองเบิ่งทุกคน บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อนะไก่ต้มน้ำปลา เดี๋ยวจะลองเบิ่ง มื้อแลงทุกคนเดี๋ยวเราจะเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินมื้อแลงนะ ตอนนี้ไปเวียกก่อน เราจะกินข้าวหุงทุกคน เฮ็ดกินไก่เนี่ยคนบ่มานเนาะ มื้อนี้ไก่ต้มน้ำปลาเฮาก็ยกเลิกไปก่อนนะเพราะว่าบ่มี เครื่องบ่ครบ อีกอย่างก็บ่มีไผเฮ็ดเป็นนะ ก็เลยเฮ็ดเป็นเมนู เมนูผัดเผ็ดไก่ป่าทุกคน ไก่ก็สับเรียบร้อย อ๋อเถอะ กินหัวโลด เป็นนั่นแล้วแซ่บบ่
แซ่บ
อืม จะมาโหดแท้มันนี่นะ
อยู่วะ
อ่ะมาเด้อทุกคนบัดนี้ อัน ไก่ต้มน้ำปลากับ เครื่องบ่ครบแล้วก็เฮ็ดบ่เป็นแน่ ก็เลยผ่านไปก่อนรอบนี้ เป็น
เออแม่ผมเด้
อันนี้กับป้าเพิ่นเฮ็ดสู่กิน ผัดเผ็ดไก่แต่ว่าแซ่บอีหลีเด้
เอาอีแม่ก็บ่ถ่ายบ่
สูตรนี้ เด้แม่กัน แม่ก็กินข้าวแล้ว
อืม
มื้อนี้กินข้าว
แซ่บ แซ่บแซ่บ
บ่ค่อยพร้อมกันปานใดมื้อนี้ เอา มาชิมชิมให้เบิ่งทุกคน แบบบ่ค่อยมีน้ำนะ แต่ว่าแซ่บคักนะ นี่ ซีนเอิกมันเลยเด้นี่ อืม
อืม
อืม แซ่บคักอะไรเนาะ อืม
แซ่บแซ่บแซ่บ
ตักเนาะเนาะกอง มาละจอกนะ โอ้ยจ้ะ นอนจนเจ็ดโมง นอนตอนเริ่มตื่นมาบ้านนี้ เก้าแล้วงานเก้าแล้ว จ้อยเออ
อ่ะทุกคนกินข้าวกินน้ำอิ่ม เมนูนี้ก็ สุดยอดอีหลีนะ ไก่ต้มน้ำปลานี่ก็ยังบ่มีสูตรแล้วก็ เครื่องบ่ครบทุกคนเอาเป็นอ่าโอกาสหน้าคันมีเครื่องครบแล้วก็ เฮาก็เฮ็ดบ่เป็นนะขอมอดไว้ส่ำนี้นะทุกคนขอขอบใจหลายๆเด้อ